สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เพื่อนสมาชิก ถามไถ่มานะ พ่อใหญ่มหาเคย นำมาลงไว้แล้วนะเพื่อนสมาชิก ว่า ทองคำอะนะ ทองคำ เปลวที่ติดทับลงไปใน ลักดำหรือว่าชาติแดงเนี่ย เราจะเห็น ความเป็นธรรมชาติได้นะเพื่อนสมาชิก อย่างเงี้ย ทองคำเปลวจากเหลืองสุกกลายเป็นแดงไปแล้วนะ ถ้าแบบนี้บ่งบอกถึงความเก่า นาน องค์นี้เป็นพระยุคปลายนะ เป็นของช่างหลวง พระยุคปลายก็ร้อย ห้าสิบถึงร้อยหกสิบปีโดยประมาณแล้วนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ ของหลวงวิจิตรนฤมลนะองค์นี้ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์หลวงวิจารณ์เจรนัย พ่อใหญ่มหาก็ได้กล่าวไว้ บ้างแล้วนะแต่ว่าองค์นี้เป็นของหลวงวิจิตรนฤมลหนึ่งในช่างหลวงที่ พ่อใหญ่มหาเคยกล่าวไว้ แต่ว่าที่เพื่อนสมาชิกถามมาเมื่อ สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนนะ แต่พ่อใหญ่มหาไม่มีโอกาสได้นำมาให้ชม เนื่องจากว่าช่วงนี้นักศึกษาก็กำลังจะสอบนะ กำลังจะสอบอยู่ในเดือนของการสอบ ปลายภาค ของเทอมหนึ่งนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ลงคลิปเท่าไหร่ มีโอกาสเสาร์อาทิตย์ก็เลยไปอ่านดูคอมเมนต์เจอก็นำมาลงให้เพื่อนสมาชิก ได้เห็นนะ แล้วก็ตอบว่าถ้าเราเห็นพวกลักลักใหม่หรือว่าชาติใหม่เนี่ย เขาก็จะออกใส มันวาวตึงนะอันนี้คือทำมาไม่นานนี่แหละนะ ไม่ถึงห้าสิบปีอะนะ หรือเพิ่งทำ นะ แต่ถ้าเป็นของเก่าโบราณทันยุคของสมเด็จท่านเนี่ย เราจะเห็นการยุบการพองการปิการแตกดูแล้ว คนดูเป็นคนมีประสบการณ์คนมีความรู้ที่ ศึกษามาพอสมควรเนี่ย จะรู้เลยนะว่า องค์เนี้ยชาติเก่า หรือว่าลักใหม่ นะ เป็น ลักดำของเก่าทันยุคเนี่ย จะมองออก นะอย่างองค์นี้ให้เราดูเต็มองค์ก่อนนะแล้วก็ด้านข้างนะด้านหลังเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อด้านหลังท่านเห็นไหมนี่ ปริออกแตกออกนี่รอยปูไตรอยหนอนด้นเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ถ้าเป็นลักใหม่เนี่ยเราจะเห็นชัดนะ มันวาวตึงคมแต่ว่าของเก่าอย่างเงี้ยทันยุคเขาจะยุบพอง เนื้อจะซาซาสักสาก เนื้อจะไม่ละเอียดนะแบบนี้โดยประมาณเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เดี๋ยวพ่อมหาจะให้เพื่อนสมาชิก ได้ดู กล้องขยาย ขนาดสิบเท่า ไปด้วยกันนะ เรียกว่าเราดูเต็มองค์แล้วเราก็มาดู ขยายแบบใกล้ๆนะให้เพื่อนสมาชิกได้พอแยกแยะนะ ก็เอาเป็นว่าเราเราดูแบบ เป็นองค์ความรู้เวลาเราไปเจอนะเราจะได้ดูออกแยกออกนะเพื่อนสมาชิก ถ้าว่าท่านใดยัง ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะ องค์นี้ เรา มาดูความเก่า ความเป็นธรรมชาติ ดั้งเดิมนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูผิวเขานะ เนี่ยผิวเขาก็จะประมาณนี้ก่อนนะ เนี่ยที่เรายังไม่เห็น ที่เป็นผิวเปิดก่อนนะนี่คือพระอุระท่านนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะเห็นไหมครับ เนี่ยเราเราจะเห็นผงพุทธคุณเห็นไหมครับ ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมังผงอิลิเจผงตรีนิสิงเหเนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ด้านใน เนี่ยเพื่อนสังเกตไหมครับ นี่คือลักลักเก่า เขาจะไม่ละเอียดนะก็จะ สูงต่ำยุบพองอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับดูทองคำเปลวที่ติดอยู่ในเนื้อพระนะ จนเขาเนี่ยแดงซึมติดเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระนะ เราจะเห็นว่าพระ ที่ลงลักดำลักน้ำเกี้ยงหรือว่าชาติแดงเนี่ย ถ้าเป็นของทันยุคเขาจะเหี่ยวเขาจะแห้งเนี่ย เหมือนผิวคนแก่นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เหมือนผิวคนอายุแปดสิบปีเห็นไหมหนังเหี่ยวเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นี่คือเก่าแท้แน่นอนดั้งเดิมนะ แต่ที่เราเห็นเนื้อพระเนี่ยนี่คือเนื้อพระนะ อ่าเราก็จะเห็นเป็นข้อขาวเนี่ย ข้อขาวนี่คือก้อนผงพุทธคุณนะ ที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับข้อขาวเนี่ย นะเป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตนะ เนี่ย เหมือนผิวคนแก่เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูเขาแห้งดูเขาเหี่ยว แห้งเหี่ยวย่นนะ เราจะเห็น รอยยุบ รอยยุบรอยแยกรอยแตกรอยปีออกมานะ เพื่อนสมาชิกดู เกตจดที่ซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เขาจะอวบนูนตรงกลางเล็กน้อยเห็นไหมอวบนูนปลายก็จะแหลมจดซุ้มระฆัง นี่เราดูพระพักนะ มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยปิมีรอยแตกนะ ความงาม เห็นความย่นไหมเพื่อนสมาชิก แล้วเราสังเกตดูทองคำเปลวนะ จาก เหลืองสุกเป็นแดงแล้วนะติดซึมเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อพระไปแล้วนะทุกจุดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับ ความงามธรรมชาติ เราดูพระโอละนี่เราจะเห็นเป็น เม็ดขาวๆนะ เม็ดขาวๆก้อนผงพุทธคุณนะเม็ดขาวๆนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เรามาดูด้านหลังกันนะเพื่อนสมาชิก ชาติแดงเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ชาติแดง ดูชาติเขานะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเห็นความแตกต่างไหมครับเนี่ย คือเขาจะไม่ตึงเขาจะไม่มันเขาจะไม่วาวเขาจะเป็นอย่างนี้นะแข็งกระด้างเหี่ยวๆ บางครั้งก็หลุดออกไปเองนะ เนี่ยรอย ลักษณะธรรมชาติของรอยปูไต่นะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับนี่ ลักษณะธรรมชาติของการ สังเกต นี่เราจะเห็น ลักษณะเหมือนกับเป็น คราบน้ำมันตังอิวนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เขียวๆนี่นะเขาเรียกว่า เป็น คราบน้ำมันตังอิวนะเพื่อนสมาชิก คราบน้ำมันตังอิวลักดำชาติแดง ลักน้ำเกี้ยงปิดทอง บังไว้นะองค์นี้ งามนะ ซึ่งพระมหาก็เคย เล่าไว้บ้างแล้วนะที่มาที่ไป ของลักดำ ลักน้ำเกี้ยงหรือชาติแดงนะ องค์นี้เป็นเป็นองค์ครูของพ่อเหมหาเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เรียกว่าเป็นองค์ครูเลยทีเดียว เราดูหลังดูข้างแล้วนะ เรามาดู ใกล้ๆกันนะ ดูพระอุระท่านนี่สวยงามนะ ลักน้ำเกี้ยงลักดำ ชาติแดงหลุดออกไปเล็กน้อย ทำให้เราเห็น เนื้อด้านในของท่านนะ เวลาเราดูเราสังเกตแล้วก็ศึกษาตามนี้นะเพื่อนสมาชิก ดูพระอุระท่าน เวลาเราเห็น เวลาเราเห็นเราศึกษาพระเราก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆนะดูด้านข้างนะ ดูด้านหน้าดูด้านหลังนะดูด้านข้าง เราดูด้านข้างไปพร้อมกันนะองค์นี้เป็นองค์ครูเลยนะเพื่อนสมาชิก ที่ลงลักดำชาติแดงลักน้ำเกี้ยงไว้นะครบสามเลยนะ เนี่ยเนี่ยลักดำ ชาติแดง ด้านหลังก็เป็นลักน้ำเกี้ยงเนี่ย ดูผิวเขาขรุขระนะ เหมือนเนื้อคนแก่เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ นี่แหละคือ เม็ดพระธาตุนะ เพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ นี่แหละก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุ ให้เพื่อนสมาชิกดูดูใกล้ๆเลยนะ นี่คือ ด้านหลังนะ แล้วมาด้านข้างนี่ลักดำชาติแดงดูผิวเขานะเพื่อนสมาชิก งามคลาสสิกไหมครับเนี่ย ผิวเขาขรุขระมากเลยนะ เนื้อเขานี่จะไม่ออก ขาวเป็นพิเศษ จะไม่ออกดำออกแดงเป็นพิเศษนะ ก็จะออกเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละเพื่อนสมาชิก ความงามที่ เป็นธรรมชาติ เราค่อยๆดูนะ เนี่ยเรามาดูลักดำเป็นไงเพื่อนสมาชิก ลักดำ ลักน้ำเกลี้ยงเห็นไหมครับนี่ อันนี้ลักน้ำเกลี้ยงนะ ลักดำชาติแดงลักน้ำเกลี้ยงนี่มีเยอะนะ เวลาเราดูพระเราก็ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะเพื่อนสมาชิกเรา เราดูเราสังเกต เราดูเราสังเกต แล้วก็ค่อยๆพิจารณา นะครับ เราดูทุกจุดนะ เราจะเห็น ลัก เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่เป็นแผ่นเลยนะ แล้วก็ความเก่าของเขาจะอย่างนี้เลยนะเพื่อนสมาชิก เราดูเป็นแบบอย่างไว้พอ พอรู้เล็กน้อยนะถ้าเราไปส่อง ส่วนมากเขาจะทำด้วยลัก ลักที่ใหม่สดนะ จะมีเยอะ เยอะมากนะแต่ละแผงไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบ องค์นะ พ่อมหาเคยเจอใน แม้กระทั่งบนห้างก็เห็นนะ หรือตลาดนัดพระเครื่องพ่อมหาก็เดินดูนะ ก็เห็น เพื่อนๆดู ดูความงาม ดูความงามดูเป็นศิลปะนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นเห็นทองคำเปลวไหมครับเนี่ย ทองคำเปลว จากเหลืองสุกกลายเป็นแดงแล้วนะบ่งบอกถึงความเก่าของท่านนะ เราดู เราดูทุกจุดนะครับ ดูทุกจุด เป็นคลื่นเลยนะเนี่ยความงาม ความงามของธรรมชาติ เพื่อนสมาชิกดูดูชาติแดงเห็นไหมครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเห็นไหมครับนี่เป็นหลุมเป็นบ่อผุดพองเต็มเลยนะ นี่คือความงาม นี่คือศิลปะ เพื่อนสมาชิก เอาไว้ดูเป็นแบบอย่างดูเป็นตัวอย่างนะ เราดูขอบข้างนะ ด้านหลัง เห็นไหมเพื่อนสมาชิกขอบข้างด้านหลังนะ เนี่ยเป็นลักดำ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ องค์นี้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะ เนี่ยอาราธนาขึ้นคอได้ไม่แพ้ใครเลยนะองค์นี้ดูเนื้อท่านนี่ครับ สวยงามผ่อง เลยทีเดียว ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ